นี่มากินผัดกะเพรา ร้าน ลับแลเหมือนเดิมครับ แต่ก่อนนี้เคยมาถ่ายแต่ว่า ตอนนั้นมากินราดหน้าครับคราวนี้มากินผัดกะเพรา ตอนนั้นราดหน้าอร่อยมาก แต่ว่ามากินผัดกะเพราคราวนี้จะเป็นยังไง จะอร่อยไหมมาดูกันครับ <laughs> ฝีมือจะแซ่บเหมือนราดหน้าหรือเปล่าวันนั้นราดหน้าอร่อยมากนะยาย แซ่บจริงๆราดหน้าวันนั้น
กะเพราก็อร่อย
ใช่ฝีมือยายนี่เยี่ยมมากเลยนะ <laughs> อันนี้ เนี่ยครับ เส้น เมนูข้าวเนี่ยรายการอาหารนี่มีทั้งหมดเท่านี้เลยครับ ในร้านนี้มียาขายด้วยนะยายใช่ไหมครับ
ค่ะ
โฆษณาหน่อยยายบอกให้ท่านผู้ชม มียา
หมอสิง
หมอเสง ครับ หมอเสง
ค่ะหมอสิง
เพราะว่าร้านยายนี่ขายหลายอย่างครับ
ค่ะไข่กระทะขนมปังมีหมดเลย
ขายทั้งอาหารทั้งขายยาด้วยยาของหมอเสงก็มี ยารักษาโรค บรรยากาศภายในร้าน นะครับเป็นบ้านที่แบบสองชั้นแบบดูเหมือน ที่เราเห็นนี่แหละครับ นะครับ
มีบ้านแฟน
อันนี้เป็นบ้านแฟนยายนะครับแต่ว่าบ้านเกิดของยายนี่
รับแล
อยู่ที่ ลับแลอยู่อุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะ
ครับโอ้ <coughs> นี่เรากำลังทอดไข่ดาวอยู่ นะครับ ถ้าอยากมากินมากินได้นะครับก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนพินิจราชบำรุงนะครับ ในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เรามาสั่งผัดกะเพรา FC ขอมาครับอยากให้กินผัดกะเพราให้ดู นะครับผัดกะเพรา ใส่ใบกะเพราเข้าไปแล้วนะครับ ลืมบอกยายไปเมื่อกี้ว่าชอบแนวสไตล์แห้งๆไม่เป็นไร ครับ ชอบสไตล์ผัดแห้งๆ เดี๋ยว รอบหน้าก่อนยาย
อ่า
ตอนนี้ไม่เป็นไรผมลืมไปเมื่อกี้ลืมบอกยาย
เอาแห้ง
ใช่ นะครับ กะเพราร้านลับแลครับกะเพราหมูสับราดไข่ดาว นะครับ ก็ ฝีมือคุณยายทำนี้อร่อยมากครับอยากให้มาลองชิมดู ไม่ใช่ว่าพูดเล่นนะครับ ถ้าใครผ่านมาทางถนน หน้าโรงเรียนพินิจราชบำรุงครับ ในอำเภอยางตลาดเนาะเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ทางเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยครับ ถนนแถวนี้เป็นถนนสี่เลนครับ อยู่ติดถนน ราดไข่ดาว ลูกโดดครับ ลูกโดดพริก ลูกโดดพริกครับ ต้องใส่น้ำปลายากเลย ไม่ต้องเติมน้ำพริกน้ำปลาให้ยากครับ เพราะว่าผัดพอดีอยู่แล้ว
เหลืออีกสองอัน แต่มีสองก้อนไข่ซึ่งมัน ไข่ทาน
<laughs>
นี่มีน้ำตาลเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย ก็ฉีดข้างบนเนี่ย
ขออภัยนะครับที่ลงคลิปสายไปหน่อย <laughs> ไม่ได้ลงแต่เช้า ลงช่วงบ่ายๆคลิปครับ ส่วนมากชอบแบบสไตล์ผัดแบบแห้งๆอะไรส่วนมากครับ แต่ว่าอันนี้ลืมบอกแม่ค้า
ก็ไปซื้อไว้ ที่ซื้อ ไหนลองชิม ไม่แกพูดอยู่วันนั้นแกบอกอีทแกบอกอีเอ ป้าวันบอกว่าไอ้ที่เอจะซื้อให้อาสันนี่ชุด30,000เลยนะว่าฉัน ป้าวันบอกแบบนี้ว่าจะให้อาสัน
บรรยากาศวันนี้ดีแล้วมีแดดครับวันนี้ แดดออก ตากผ้าได้อยู่ <laughs> กาฬสินธุ์ผมวันนี้ พอดีปีนี้ฝนไม่ค่อยตกดีเท่าไหร่ ก็ไม่อยากให้ตกเท่าไหร่หรอกครับเพราะกลัว <coughs> น้ำในนาข้าวมันท่วม กลัวน้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนา
ลุงมาด้วยนะ
ตั้งแต่มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ไม่น้ำไม่ท่วม ในบ้านทุกทีไม่เหมือนตอนที่ผมอยู่ในอำเภอยางตลาดแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยอยู่ในอำเภอยางตลาด น้ำท่วมอยู่ไปอยู่บ้านเกิดพ่อตนเองครับ ยังได้ <laughs> ระบายน้ำออกไป แบบ ระบายแล้วก็ท่วมเหมือนเดิม เพราะบ้านอยู่ต่ำ เทศบาลก็ดูแลไม่ทัน ต้องได้ใส่ท่อระบายน้ำเอาตรงแถวซอยตรงนั้น ขอเริ่มจางขอใส่น้ำปลา น้ำพริกน้ำปลาหน่อย แต่ว่าบ้าน ถูกรื้อถอนแล้วครับ บ้านที่เคยอยู่แต่ก่อนในอำเภอยางตลาด ที่ผมเคยนั่งถ่ายคลิปกินข้าวเมื่อก่อน ว่าเอาเขา น้องชาย ของ พ่อผมเขารื้อเอาไม้ไปขาย ก็เลยได้ย้าย มาอยู่บ้านเกิดครับ มาอยู่บ้านเกิดก็ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านครับผมก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาผม บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านผมก็ทิ้งไว้ ก็ชีวิตรักใจรักสงบ <laughs> ก็เลยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ผมมาอยู่ในอำเภอยางตลาดแต่ก่อนเนี่ย มาอยู่ยางตลาด ที่ผมเคยถ่ายคลิปไปดูแต่ก่อน อยู่ประมาณ 5-6 ปี 5-6 ปีประมาณเนี้ย ถึงปีที่7มาผมก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านเกิดเพราะเขารื้อถอนบ้านทิ้งก็เลยได้ไปอยู่ เพราะน้องชายพ่อรื้อถอนเอาไม้ไปขาย แต่ว่าในละแวกนั้นน้ำท่วมด้วยนั่น เอาผมก็ น้องชายพ่อผมพูดให้ฟังก็ไม่ คือเขาไม่อยากให้มาอยู่เท่าไหร่หรอก
ใครเนี่ยโจใจ
เพราะว่าแถวนั้นน้ำท่วมเยอะ
ใครอยู่เหรอ
เขาเลยรื้อ และ น้องชายพ่อผมก็ทำงานอยู่กรุงเทพครับ ได้แฟนอยู่ต่างจังหวัดตามจริงแฟนแกคนก่อนๆนี่ก็อยู่แถว อำเภอคำม่วง ก็ได้ลูกแล้วครับก็ประมาณ1คนนี่แหละ1คนหรือ2คนนี่แหละ เดี๋ยวก็เลิกลากับแฟนไป พูดถึงน้องชายพ่อผม ที่เจ้าของบ้านหลังนั้นที่ผมเคยอยู่ในอำเภอยางตลาดถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูแต่ก่อนนี่แหละนะครับตอนที่ยังไม่รื้อถอน แต่ว่า น้องชายพ่อผมก็เลิกกันกับแฟนก็ได้แฟนคนใหม่แล้วมั้งดูท่าผมก็ไม่แน่ใจแต่รู้จักว่าทำงานอยู่กรุงเทพอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ก็ติดหนี้สินอยู่ ไม่รู้หนี้สินอะไรบ้างแต่ว่าเห็นก็ส่งยื่นเรื่องมาบ่อยๆก็อาจจะไปกู้สินเชื่อธนาคารอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะพูด <laughs> ว่าไม่ได้เกี่ยวกับผม
น้ำท่วม น้ำฝน
เห็นส่งจดหมายเข้ามาเรื่อยๆอยู่
ของก็เปียก
จดหมายของธนาคาร ก็ส่งมาให้น้องชายพ่อผม
ไอ้ที่ว่าอยู่ใต้บันไดก็อยู่
น้องชายพ่อผมไม่อยู่บ้านนะผมอยู่บ้านคนเดียว ตอนนั้นนะ ผมมาอยู่บ้านน้องชายพ่อผมอยู่ยางตลาด
จะถล่มลงมาเลยครับแม่
ทุกวันนี้คน มันอยากได้แต่เงินกันเยอะอยู่หรอครับแต่ว่า ก็ทำงานไม่ได้ก็มี ลำบาก ถ้าทำงานไม่ไหว
ไปกล่องหนึ่ง
ก็ต้องเปลี่ยนงานใหม่
เอาวุ้นเส้นหรือเส้นธรรมดา เป็นวุ้นเส้น เป็นวุ้นเส้นเนาะ
ยังไงก็เอาที่ทำงานที่ถนัดนะ ที่ทำได้ ก็จะทำได้นาน นะครับถ้างานไหนที่ไม่ถนัดคนทำงานรับจ้างก็ทำไม่ได้นานก็ ลาออก <laughs> กลัวเหนื่อย ทำงานไม่ไหวครับเราก็ต้องเอางานที่เราทำได้ งานที่เราถนัดนะครับ ถึงจะอยู่ได้นานนะครับ คนส่วนมากก็ชอบสบายแล้วทุกวันนี้นะครับ ชอบทำงานง่ายๆ อย่างผมเคยทำงานเป็นรปภ.ครั้งหนึ่งอยู่ขอนแก่นก็ลาออกไปทำไม่ไหว เข้าผัดเข้าเวรเป็นเวลา เวลาออกเวลาเข้าอย่างเงี้ย สึกเขาดุเอา หัวหน้างานเขาด่าเอา <laughs> คนที่เป็นรุ่นรปภ.รุ่นพี่รุ่นที่เขา ไปอยู่ก่อนผมเพิ่งเข้ามาใหม่เขาก็ อบรมผมอะ อยู่ไม่ไหวเขาพูดปากไม่ค่อยดีผมเลยลาออก <laughs> กลับมาอยู่บ้าน รู้สึกว่าจำได้เคยทำงานเป็นรปภ.อยู่จะเฝ้าหมู่บ้านครับ หมู่บ้านสวลีอยู่ขอนแก่นทางไป อำเภอชุมแพ
เอาช้อนมาด้วยเด้อช้อนหมด ถุงน้อย
ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วนะครับพูดให้ฟังครับ
ไหน ก็ซื้อมาไว้ เดี๋ยวไหนนั่น
นี่ครับขายยาด้วยนะในร้าน
กาแฟด้วย
นะครับในร้าน ของคุณยายที่ทำอาหารตามสั่งร้านลับแลนี่ครับ ขายกาแฟของหมอเสง ใครเคยกินบ้างครับ
ขายอาหารเสริมแล้วก็กัญชา
พวกยาดองก็มี ใครสนใจนี่มันยารักษาโรคอะไรบ้างครับอธิบายให้ฟังหน่อยครับเนี่ย
อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ
อ๋ออาหารเสริมบำรุงสุขภาพแล้วโอ้
มีว่านชักมดลูก
มีกระทั่งยาสีฟันโอ้แสดงว่าหมอเสงนี่ เคยได้ยินอยู่นะครับดังนะ
มีว่านชักมดลูก
ยาสีฟันสมุนไพรก็มี
เนี่ยว่านชักมดลูก
ว่านชักมดลูก
ว่านชักมดลูก ว่านชักมดลูก
โอ้ ไม่มียาแก้ไออะไรนะเขาเรียก ไอ แน่นหน้าอกเลย
ยาหอมยาหอมไหม
เขาเรียก แน่นหน้าอกหายใจลำบาก
นี่ ยาหอม
อยากลองกินเด้แต่ว่าไม่มีซื้อโอ้ยไม่ได้ ยาหอมโอ้โห แก้ลม <coughs> ยาหลายชนิด ครับใครอยากจะได้ก็ ลองมาซื้อดูครับอันนี้ผมก็ไม่เคยซื้อเหมือนกัน <laughs> ไม่มีเงินซื้อ อันนี้เป็นไอ้รับมาหรือว่าทำงานให้กับหมอเสงครับเนี่ย
ทำงานด้วย
พอแล้ว
ทำงานกับหมอสิงห์แหละ
แล้วครับ
มันมีเรื่องรายได้เรื่องอะไรด้วย
อ๋อเลยครับ
เรื่องรายได้เรื่อง ผลประโยชน์ตอบแทนสำหรับสมาชิก หมอเสง้
โอ เลยครับ
นั่นแหละ
อ๋อ หมอเสงนี่ทำเกี่ยวกับยาขายยาอย่างเดียวเนี่ยนะ
ขายยาอย่างเดียว
ครับ
ขายยา
พวกอาหารเสริม
พวกอาหารเสริมก็มี บำรุงร่างกายกล่องสีเหลืองนะ
ครับ
บำรุงร่างกายกล่องสีแดงว่านชักมดลูกว่านชักมดลูกนี่ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเลยไม่มีอะไรที่จะทำแทนได้ ว่านชักมดลูก
อ๋อเหรอครับอ๋อ
นะครับนั่นแหละเขา มา
อืม แสดงว่าสุดยอดมากเลย หน้าบ้านนี้ร่มรื่นนะครับท่านผู้ชมมีต้นลำไยด้วยนะครับ แถวหน้าบ้านเนี่ยนะครับ มีต้นลำไยขาย เป็นบ้านแบบ สไตล์แบบยังไงนะเรียบง่าย <coughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ว่ายายเขาเป็นคนอยู่แถวลับแลแถวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มา ได้แฟนอยู่ที่นี่ แล้วก็มาเปิดร้านอาหารอยู่นี่นะครับก็เปิดมานานนั่นแหละนะครับ อาหารแกอร่อยมากครับทำอร่อยมากมีของโบราณของอะไรขาย นะครับ ไงก็ ช่วยๆกัน ครับมากิน กันหน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับนี่เป็นผัดไทยนะครับใช่ไหมยาย
ใช่
ผัดไทยยายบอกว่าผัดไทยก็อร่อยนะครับถ้าใครไม่เคยลองกินมาลองมาซื้อกินดูครับผัดไทยเนี่ย
อร่อยทุกอย่างในร้านนี้
ไทยโบราณเด้อ
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างจะหาว่าผมพูดเล่นไม่ใช่นะครับพวกราดหน้าผมก็เคยมากินแล้วเนี่ยอร่อยจริงๆ นะครับ <coughs> ตรงข้ามโรงเรียนพินิจครับ เนี่ยครับโรงเรียนพินิจเนี่ย <coughs> โรงเรียนพินิจราชบำรุงครับ ในอำเภอยางตลาดเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถนนฝั่งซ้ายมือครับตรงทางเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยจะอยู่ถนนฝั่งซ้ายมือนะครับ บรรยากาศดีในร้าน นี่ก็ <laughs> มาซื้อ <laughs> ใช่ไหม <laughs> มาซื้อ
จ้า
อ๋อมาซื้อผัดข้าวมาซื้อทุกมือดีครับเนี่ย
บอจ้า บ่ได้มาซื้อซุมื้อ
โอ้ โอ้ครับโอ้